โอกมาเลยโอ้มาแล้วประธานแค่ทีไม่เกียดมาเบิ้งซึก ใส่ผู้ท้องประเภท44สผายติดประกอบเมืองฟังในน้ำนางสาวสวีวันอยากพี่น้องบ้านปุุงน้าดีเมืออใส่ผู้ท้องล่เพียไลสรเศไล่สีกำนางเหล่าท้องบ้านหัวหันเมืออไส่ผู้ท้องอยู่เบื้องวังมาบอกว่านางเหล่าท้องจะหนีได้ตลอดปลอดภัยส่วนว่าในน้ำสาวสวีวันนั้นละก็บอยอมบอยมลบละขบอยย้ำต่างคนต่างเปลี่ยนต่างเศษต่างสีต่างคนต่างข้อต่างคนต่างภายพี่น้องไงเอาแล้วจะเป็นจะใดขอปติดตามน้วกันเพราะว่าตัวนี้นักสาวสวีวันนางสาวสว สวีวันของพี่น้องบ้านบุ้ง,งน,นั้นด้เริ่มจะตีแฮกแสงนี้จากนางเหล่าทองนางเหล่าทองบ้านหัวหดัดเอาแล้วเซิกใ์กใส่ผู้ทองเซิก์ใส่ผู้ทองใส่กันแล้วพี่ด้อกเอย้มาเบิ่งกันว่าหัวหัดหัวหัดในน้ำของนางเหล่าทองหรือจะเป็นสวีวันในน้ำของบุ้งน,นันดีบ้านใต้พอบ้านเหนือบ้านเหนือพอบา้อบา,นนอบานใต้ไัยจะเป็นภัในเมื่อตอนนี้บทเบียดเจนสีที่บ่มีดีเหอลราฟังในน้ำของนางสาวสวีวันสาวงามล้ำมวลจากพี่น้อกบ้านบุ้งนันดีตอนนี้ตีแฮงแสงออกมาแล้วไหมออาเลยสวีวัน เจ้าจะหนีได้ตลอดปลอดภัยส่วนว่นเหล่าทองนั้นบกัวซักบกัวสีบกัวระบารมีเริ่มตีใส่แหงกี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมานางสาวสวีวันจะหนีได้ตลอดปลอดภัยส่วนวันเหล่าทองนั้นกระบอกปอยบกปอยเหล่าทองจี้ขึ้นมาเหล่าทองเหลาเหล่าล่น้ำฟังเล่าน้ำฟังตีสองจี้ขึ้นมาเลย แล้วคู่ี้สูสีกันออกมาแล้วพี่น้องว่าจะเป็นสาวสวีวันหรือว่านางเลาทองเอาแล้วพี่น้องเอ้ยอาชิมแบนชุด้เขาจะใช้ตอนนี้หัวเป็นหัวเบิ้งสมผัสกันเบิ้มบอกบมเลยเจ้าขอขอเจ้าขอขอยสวีวันแล้วตีแหแกแซงมาฟ้าสวีวนแล้วตีแหวนสรแางอาฟ้าในนำเราองยิงกีบบเบ้มกันมาซิมแนชูดสวีวันลาทองสวีวันลาทองสวีวันลาทองสวีวันลาวทองสวีวนลาทองสวีวันลาวทอวีวนลาทองสวีวนลาวทองสีวนลาทองเาองทอ อผลการตัดสินจากคณะกรรมการอีกทีนึงเจ้าหน้า